ในพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็มีการจัดมหกรรมแสดงสินค้าเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่ง เมื่อวัน เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ฟัง บุรีรัมย์ของเราเนี่ยก็มีการนำผู้ประกอบการนะคะ มาจัดมหกรรมแสดงสินค้า Creative Space นะคะ การท่องเที่ยวมูลค่าสูง รวมสินค้าดี บริการเด่น ฝีมือเยี่ยมนะคะ ซึ่งก็มาจัดอยู่ที่ โดมหอประชุม เป็นโดมที่เทศบาลบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งก็มีท่านจำเริญ แหวนเพชรค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ไปเป็นประธานในพิธี ซึ่งท่านจำเริญ แหวนเพชรค่ะ ก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่ามหกรรมแสดงสินค้าประจำภาคจังหวัดบุรีรัมย์ Creative Space เนี่ยก็เป็นการท่องเที่ยวมูลค่าสูงนะคะ รวมสินค้าดีบริการเด่นฝีมือเยี่ยม ที่จัดขึ้นบริเวณสวนรมบุรีนะคะ ซึ่งก็โดมสวนรมบุรีด้านข้างของตลาดถนนคนเดินเซาะกราว เทศบาลเมืองบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเรา โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 37 บุรีรัมย์ ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการแรงงานอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการได้เข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงสมรรถนะของตนเอง และแล้วก็รู้ถึงความสำคัญขององค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ ผ่านการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงที่ครอบคลุมทั้งความสามารถ แล้วก็ การทำงานในทักษะการใช้ชีวิต สมรรถนะดิจิทัล และก็การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า เพราะต้องการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้ประกอบการ ได้มีความพร้อมที่จะก้าวไปกับโลกยุคใหม่ที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและก็ต่อเนื่อง โดยกิจกรรมภายในงานค่ะ ก็เป็นการคัดสรรผู้ประกอบการที่ผ่านการอบรมและพัฒนาฝีมือแรงงาน ที่เป็นผู้ผลิตสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีความโดดเด่นประเภทต่างๆ ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยมาออกจำหน่ายแล้วก็ให้บริการพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ได้มาเลือกชมเลือกหานะ ซื้อหาไปเป็นของฝากของที่ระลึก หรือซื้อไปรับประทานไปใช้บริการต่างๆนะคะ ซึ่งก็เป็นทั้งการให้ผู้ประกอบการเหล่านี้เนี่ยได้เรียนรู้ประสบการณ์จริงจากลูกค้า เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดสินค้า ผลิตภัณฑ์และบริการของตนเองให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้อย่างแท้จริงด้วย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีการจัดนิทรรศการภารกิจของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 37 บุรีรัมย์ ที่ได้มีการพัฒนาแรงงานในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราให้มีทักษะความสามารถมากขึ้นนะคะ ในสาขาอาชีพต่างๆ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้และเกิดความสนใจที่อยากจะเข้าไปอบรม เพื่อนำมาสร้างอาชีพและก็รายได้ให้กับตนเองและครอบครัว รวมถึงการสาธิตการฝึกอาชีพหลักสูตรบาร์เทนเดอร์นะคะ การทำขนมฟิวชั่น การทำอาหารว่างและเครื่องดื่มค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ภาคส่วนทั่ว ภาคอีสานเนี่ยจะได้มีการมาจับมือกันทำกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมา ซึ่งก็เป็นการวางรากฐานที่ดีในอนาคต เพื่อยกระดับพัฒนาฝีมือแรงงาน ภาคการท่องเที่ยวให้มีทักษะฝีมือ ที่พร้อมที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงในยุคเทคโนโลยีดิจิทัล และนวัตกรรมใหม่ๆ ค่ะ สร้างการเติบโตที่แข็งแรงให้กับผู้ประกอบการ เป็นการพัฒนาต่อยอดที่จะมาเสริมสร้างความแข็งแกร่งในเรื่องของการท่องเที่ยวในภูมิภาคที่เป็นหัวใจสำคัญ ในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยมีมูลค่าที่สูงมากขึ้นนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นในเรื่องของการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเช่นเดียวกันนะ ซึ่งก็เป็นการจัดโดยทางพัฒนาทางในส่วนของพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 37 บุรีรัมย์นะคะ ซึ่งก็ร่วมกับทางภาคีเครือข่ายต่างๆ จัดขึ้นนะคะ ซึ่งก็วันนั้นเนี่ยบรรยากาศเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าพี่น้องบ้านเราเนี่ยก็ไปอุดหนุนสินค้ากันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ผู้ที่มาจำหน่ายสินค้ากันในวันนั้นเนี่ยก็ต่างก็ตื่นเต้นเนาะที่ได้มีการแบบหลังจากที่ไปฝึกประสบการณ์มาแล้วเนี่ยก็ได้มาจำหน่ายจริงนะคะ มาทำงานจริงนะคะ ซึ่งก็ได้เห็นลูกค้าเห็นอะไรโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งงานนะคะที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างรายได้กับผู้ประกอบการนะคะ พี่น้องในพื้นที่บุรีรัมย์ของเราเนี่ยต่างก็ไปอุดหนุนกันนะคะ เยอะแยะมากมายเลยเช่นเดียวกันค่ะ